จ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า <laughs> มาทำไมมาทำไม <laughs> พาลูกสมุนไปเก็บสะเดานะคะวันเนี้ย พาลูกสมุนไปเก็บสะเดา
ไก่จะเฮ้ยเจีย
มาเร็วมาเร็ว
หัวเอากีเตาข้างมุกกันแม็กเนี่ยมุยค่อยจะสะออดไอ้รวย
<laughs> ไปไปย่างเร็วๆขากลับขี่ซาเล้งเนาะ
พี่พากลับไปเอาซาเล้งขี่เด้อ
เดี๋ยว เดี๋ยวจ้างซาเล้ง <laughs> เออใครเอาซาเล้งมาจ้าง
จ้างซาเล้ง ไป
จ้างเลยได้นี่ที จ้างห้าสิบบาทได้นี่ ซาเล้งนะ
เออป่าขับป่าสกาขับเหรอ
ไปเก็บสะเดาไปเก็บสะเดา นางงามประจำหมู่บ้านซอยสิบซอยสิบเอ็ด ไปเก็บ ไปเก็บสะเดานะคะ
โอ้ย
แบ่งมั่งเด้ กินคนเดียวเลย
ไอ้คะ
ไม่แบ่งเพื่อนมั่งเลย
มาดอมมาระบายแต่สีเจเด้
ไม่เพื่อนกินมั่งทีล่ะ <laughs> เพื่อน
นี่คุณได้ด่าจริงฮะ
โอ้
มันจืดมาก โอ้ยเนาะเราสีต่อตีให้เนาะ
เต้ากินโอ้ยกี่ปู <laughs> มีดกี่
อาจารย์บอลดอลลาร์
เฮ้ยอีคือแตงโมอีคือแตงโมเอ้ย
มาดัน <laughs> โอ้ตาเตียได้นี่นะคะถึงแล้วสะเดาทั้งนั้นเลยเดินมาตั้งไกล
มีอยู่ในป่า
ไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ
กะทิอยู่ในขวดใน
ถ้าก็ใครอยากดูตอนเดินมาก็ไปดูในไลฟ์สด
โอ้นั่นนั่น
ตอนยายไลฟ์นะคะเพราะว่า
หิน
ตอนไลฟ์สดไม่ได้ถ่ายคลิป นี่
ยายตะ
บรรยากาศจ้า
เก็บกระถินไปตำช่วยเคลมหน่อยนะ
จ้าจ้า จ้าเดี๋ยวจะเก็บ
วันนี้วันนี้วันอะไรวันเด็ก
มัน
เพิ่งรู้เองว่าวันเด็กเพิ่งรู้
หนูอยากเป็นเด็กวันนี้ เอ๊ะเขาก็เป็นได้ เออเขาก็เป็นได้ เป็นแม่ของเด็ก
ลืมใส่ลืมใส่ชุดนักเรียนมา
เป็นแม่ของเด็ก
เพิ่งรู้นี่เองเมื่อกี้ไลฟ์สด
เออ
เอฟ ซี บอกว่าวันเด็กตอนแรกไม่รู้เดี๋ยวจะเก็บกระถินไปตามขนมจีนนะคะนี่บรรยากาศ
นี่คือต้นนี้แล้วไปขึ้นนั่นเลยเอาเลยวะ
สุดยอดนี่นะคะ
อันหนูต้อยแต่ต้นนั้นก็ไม่ต้นนั้นน่ะ
นี่
นู้น
นี่
โอ้ยมึงมีปลาไก่ล่ะหนู แต่แต่สะดาวเหรอตัวนั้นน่ะหนู
หน้า หน้าสะเดา
นู้นนั่นตุ้ยหนาหนู
กี่แผนกเจียวแล้ว
หนูจ้องไว้นะ โอ้จงพูด เออมันมันอ่อนนะมันงามนะมันแบบนี่สะดาวจังสีมันแล้วนะสะดาวจังสันนะมันขม มาเลยแล้ว สะดาวกับสะดาวขาว
มา
เอา
เฟื่องมาถือนั่น
เรียนมาไหม
ให้พี่เฟื่อง
เธอกินแล้ว
ตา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 
เดี๋ยว
มันให้ลองผักเดี๋ยวดิ ลองผักเดี๋ยวดิ ผักที่ นี่รอคนนี้
ลูกดาวนู่นนะพลังบ้านกับคนพวกเลยนะ
ไบมาดูกล้องเลยไบไบไบมาดูกล้องแล้วนี่ไบมาดูกล้อง
แม่แต่ไข่ที่โง่แถว
ไม่ต้องให้อุ่นมันเห็นดูนี่นี่ไบกล้องดู
ข้างหลังข้างหลังไปข้างหลัง
นี่ดูอุ้ยดูกล้องข้างหลัง
คือจะเดาบ่
เอาไบเอาไบเนี่ยไม่เห็น
เลื่อนอ้าเลย
จะเอ๊ะ
ถ่ายรูปให้คนดู นาถ่ายรูปเยตักขึ้นต้นไม้ก่อน นากดอ่ะนะ
มาไทยแล้ว
บอก
ป้าไปอยู่ตรงร่มป้าเรา
เฮ้ยเอามา
ตรงร่มดีกว่าไบใครก็ได้ซื้ออากินอ่ะ
ที่ปลาร้าขึ้น ที่ปลาร้ามาขึ้น ไม่เสียบ
เอามัด ว่าขึ้นยังไงที่เมื่อกี้จะให้เราขึ้น นี่นะคะให้เอาไปตำนะคะ วันนี้วันเด็กจัดไปเลยเด็กๆทำงาน
เด็กๆจัด
เด็กๆทำงาน
ทำงาน
<laughs> วันนี้ วันนี้วันเด็กจัดไปเลยเด็กๆทำงาน
หนู
เดี๋ยวต้องดูก่อนผล
อันนี้ตีลั่นนั่นนั่นเก็บนี่
เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าผลงานใครดี
เออเก็บหนูเดี๋ยวป๊าป๊าจะซื้อขนมให้กิน
ไปหาแม่นั่นแม่ปีนต้นไม้แล้วนะ
ใส่ถุงใส่ผ้าถุงขึ้นสะเดานะคะเดี๋ยวไปส่องเอาข้างล่างนะคะว่าใส่กางเกงในหรือเปล่า
จะเกงในขาบานคนมันเกงในขาบาน ระวังมีดตกนะปุ๊กระวัง โอ้ย
แต่ตรงไหนบางเหนียว
ไอ้ปุกก็ขึ้นโอ้ปุกอีกเอ้ยตามเข้าไป
เอาเลยเอาเลยเลย เอามือหักเอาก็ได้ลูกเอามันหักมือได้ก็หักก็ได้ลูกเอามือก็ได้ลูก
ไหนกีตาร์ดามสะดาวเวียมันสวัสดไม่ก็สวัสดเลย
จับดีๆนะระวังตกเลยมีด
ปากแตกแล้วนะ
มามาตักพี่เด้อ
โอ้ย
ป้าป้ามันมันลงทาง
แป ด เก้า
บ่แม่นมันล่มยังมันล่มอย่ามาเบิ่งของกู
ก็บอกอย่ามาทางนี้เด้อไม่ใช่กลัวอะไรใส่ผ้าถุง <laughs> อย่ามาบังของกู
ดีนะอะไรก็ลงมา
โอ้ยกูเสียวจริงๆนะ
เออ
เดี๋ยวเรียนจนเลือก ค่อยๆลงเลิกมาเด้อ
เอาเอ็มมันไก่อยู่แถวนี้แถวนี้
ตายจบเสร็จบ่
นี่อันนี้มันกับนี่
เต
เอ็งไก่บ้านค่ะ
เราไปส่ง
ยอด
เนี่ยงูก็ล่วง
สวยๆทั้งนั้นเลยนี่
อืมอืม น้องบอกไงแท้นี่ หักหักสำนันเบิดมือก็บ่บ่นี่ดอกเด่นๆอันอันเออ หักเอาใบมันอันมันออกหักเอาไปหยอดหยอดมันหนู อันนี้ตาลง
เอาแค่พอกินก่อน
ไทยหังดอนหรือหังเตาหมุน
เดี๋ยวตอนจะกลับค่อยมาเก็บใหม่ ตอนยายจะกลับเมืองนอกเดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่
ได้แล้วเขาแบบนี้
อันนี้เอาแค่พอกิน
เออ
นี่นะคะไป เอาแค่พอกิน เดี๋ยวก่อน
จกสลาก
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนจะกลับ
จกสลากปะ
โอ้ยนอ
อ่ะเรียกร้องแล้วเรียกร้องอ่ะ
สลากด้วย
เข้าป่าเก็บกระถินนะคะ นู่นกระถิน เก็บกระถินไปทำส้มตำ เข้าป่าเก็บกระถินโอ้นี่อันนี้ใหญ่เอ้ยนี่ปุ๊กตอนนี้นี่ปุ๊ก นี่
เดี๋ยว
เออ
มันมีแต่ภูมิมันเอามาได้
อ๋อบอ
นี่
เดี๋ยวให้ป้าจีนตัดนี่
ตอนนี้
รอให้ป้าจีนตัดลงก่อน
หรือจะให้ดูปีนเลยปะเนี่ย
เอ๊ะมาต้องมาต้องมาต้อง
ไปรีบเก็บรีบกลับร้อนละ
เก็บ
หักหักหักเลยหักแบบสะเดานะแตกไทยเมื่อกี้หัก
นี่
เออ
โอ้มันแกดีแห้งตัวนี้ป่ะ
เออเออเออ หักหักหักเอาแบบสะเดาเมื่อกี้ จัดไป เดี๋ยวดูผลเดี๋ยวดูผลงานเด็กๆก่อนเด็กๆคนไหนใช้งานได้เยอะก็ได้เยอะ
มาไม่ยายายา
เฮ้ย
ดียา
อันนี้ถือ บ่ได้ เก็บนี่ในแม่ค้านี่เก็บเอานั่นไง
นั่นนั่น นั่นที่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 
เฮ้ยเฟืองอีเฟืองได้เยอะกว่ามูเฮ้ยเฟืองได้เยอะกว่ามู
ไป ไปซอยกันถือซอยกันถือ
เอออ่าไม่ได้เลย
หนู
โอ้แตกไทยได้เยอะเฟืองได้เยอะ
ไปไปซอยกันถือ
เออ
อ่ะ อ้าว
เออแบ่งกันถือคุณแบ่งกับอีเฟืองเนี่ยก็ได้
อี มันมันหนักมันหนักโอ้ย
ไปกลับพ่อ
กลับบ้านไปไปพอกอีก
ไปปอกอีก สะเดาทั้งนั้นเลยนี่
เออจะเด้าสิติ
เมียงเมียงเมียงบ่อยไป
เออ สิเมียงให้กินอยู่ดอกไป
ชมมาละ
โอ้มีลืมดูมีอันอ่อนไหมกิน เมียง
ต่อต่อต่อจ่าเหรอ
กินเมียงกระเฉดก็คล้ายๆเมียงขนุนนะ ว้าย เลอะหมดแล้วนั่น
เนี่ยทิ้งหมด
เออมาไม่ใช่ของตัวเอง
เออ
ผู้นำขบวน
ไปย่างลูกย่าง
ยางลูกยาง
ย่างโอ้ยกำลังละลอเลยตาเอ้ย
งางงางงาง งางงางหนึ่ง
บายบายด้วยบายบายกล้องด้วยเด็กๆวันนี้วันอะไรคะ
บาย วันเด็ก
เออ
วันเด็ก พาเด็กมาปีนสะเบาไม่รู้เรื่องเลยว่าวันเด็กเว้ยถ้า เอฟ ซี ไม่บอกว่าวันเด็กก็ไม่รู้เด็กๆก็ไม่บอกเลย เอฟ ซี ไม่น่ามากระตุ้นเลย
เด็กๆหู
เอฟซี ไม่น่ามากระตุ้นว่าวันเด็กเลย <laughs> ดูดิ เดี๋ยวไปแกะกระถินต่อ บอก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 รถขวางขวางจอด ขวางตีละ <laughs> จอดจอดบอกตีละบอก
ไปขึ้นรถเร็ว
เอ้ยไปนับไปนับไปนับ
กลับบ้าน
เฮ้ย
โอ้บอกว่านี่แกจะได้บอกงามก็อีก
โอ้บ้านสะเดาเอ้ ยได้อีกโอ้ย
ตอน
เอ้ยนั่งนำติล่ะ
ตานี่รอเจียง
มาที่ร้าน โอ้ย
โอ้ยเท่แต่ว่าทำไมมันได้มาเหมาะเจาะแต่ว่า บ๊ายบาย
บายบายจ้ะล่ะบายบายจ้ะล่ะ
โอ้ ยจ้า
ไม่บายไผ่กันให้
โอ้ยอย่า อย่าได้อย่าได้ เลยค่ะ
เอาน้ำมันขึ้นรถน้ำน่ะ วันนี้อันอเยี่ยมตาเนี่ย
เย็นมัดใส่มึงเก่งเลยจริงๆแล้ว ก็จับฟัน วันวันเก่ง ไอ้ขาเหมาะเจาะเลย เหมาะเจาะมาเก็บสะเดาเหมาะเจาะวันเด็กเหมาะเจาะได้ซาเล้งโซเฟอร์ก็ล่อล่อมามาจากซาอุไปมาจากไหน สั่งมาจากไหนอินโดอินโด
อินโด ช่างมาจากอินโด
โชเฟอร์อันนี้โชเฟอร์มาจากอินโดนะเนี่ย โชเฟอร์สั่งมาจากอินโด เลี้ยวลูกพี่เลี้ยวเบาๆนะอย่ากลับนะ
เอ๊เขายังจมมารถเขาพังแท้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย สนุกแท้ ทำไมสนุก
ก็สนุกแต่ว่าดำเลยเนาะ เอ้ย
นี่นะคะ
มือล้างแน่นอน
<laughs> ทีนี้นะคะ
นี่มือล้างกินอยู่ตัว
ทีนี้ก็พากันแกะนะคะดูเด็กๆบ้านนี้ขยันขยัน
เอาบายบายด้วยเด็กๆบายบายด้วย
บายบาย
บายบาย
เออมาหนูบายบายด้วยหนูบายบายด้วย
บายบาย เอ้า เงียบปิด
ได้ยังเยอะอีก โอ้โห อือหืออือหือ
เลยไล แกะจังสิปะปะแกะไปเมืองนอก